ผมว่าที่ร้อยเอกสุวิทย์อินทศรผู้ควบคุมแถวได้นำนักศึกษาวิชาทหาร
53 นาย หญิงจำนวน 52 นาย นักศึกษาวิชาทหารชั้นมีศักดิ์สิทธิ์ว่าปลูกฝังให้นักศึกษาวิชาทหารมีความเชื่อชาติในฐานะกำลังพลสำรอง และเต็มใจเมื่อมีการเรียกพลเพื่อฝึกและยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
จตุพรกองบุญ ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ ข้าพเจ้า
นักศึกษาวิชาทหารภานุวัฒน์ ไมเจริญกุล นักศึกษาวิชาทหารหญิง
รองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ท่านผู้บริหาร ครับ เป็นกำลังสำรองและในอนาคตก็จะเป็นกองหนุนนะครับซึ่งประเทศชาติ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะโมภะคะวะโตสาวกสังโฆ มิ
ครับ
คลองฝั่งโน้นตั้ง น่าไหนว่าได้ยินวะ กายการแต่งชุดแบบพิธีเปิดพิธีปิดแต่ผมเชื่อมั่นชุดครูของท่านอาจารย์มนพนะฮะ ท่านมีศักยภาพ มาก แต่งตั้งยศเป็นว่าที่สิบเอกเรียนแค่240 ชั่วโมง ชู เห็นชัดเจนอย่างนี้ชูเห็นชัดเจนเลยเฮ้ยมือชัดเจนเลยนี่ ภูมิใจนี่ มีในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่
ก็คือศูนย์ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งเมื่อ
ภาคเป็นผู้เป็นแม่และปฐมนิเทศผู้ปกครองนักศึกษาทหารศูนย์ฝึกย่อยวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ มีจำนวน 1,127 นายครับ
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านผู้อำนวยการสมบูรณ์แสงบุตร ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ประธานในพิธีที่เคารพ
สิริมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ขอพระราชทานพระโอกาสน้อมเกล้า น้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอ สาวิชาทหาร ผู้ปกครองและนักศึกษาวิชาทหารทุกนาย ได้เกิด ทรงปฏิบัติภารกิจทั้งปวงอย่างหนัก เพื่อให้ประสบนิกรของพระองค์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทรงปฏิบัติภารกิจทั้งปวงด้วยความหนัก
มะลิหอมน้อมวางข้างๆตัก แด่พระคุณ หนึ่งหยดน้ำนมมารดา ทั้งสามภพจบวจี เรียงถ้อยร้อยความรัก บรรจงถักคำหวานผ่านอักษร วิสุทธิ์ดุจแก้วใส ด้วยไม่มี พยันอันตราย กี่สิบถ้อย ร้อยคำรำพันครอบ ที่ถ่ายทอดคำรักลาสรรหามาบรรยาย ลื เทียบสายใยรักจากมารดา อาจแกร่งยิ่งดั่งสิงหอน แต่รักหญิงที่ขนาน
วันนี้เรามากับสายฝน รู้สึกดีใจที่ได้นั่งท่ามกลางผู้กล้าทั้งหลาย ที่ได้มาทำหน้าที่อันดีงามนี้ แม้นิดหน่อยก็ยาวนาน
นิมนต์พระอาจารย์ไปเทศ ที่ขอนแก่น เป็นโยมผู้หญิงโทรมา พอโทรศัพท์ดังรับก็รับ พอพระอาจารย์รับเสร็จพระอาจารย์ยังไม่พูดมีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นก่อนรับสวัสดีค่ะคนหรือพระคะเนี่ย แล้ว คุยกันเสร็จก่อนที่จะวางโยมผู้หญิงคนนั้นบอกตกลงตามนี้นะพระอาจารย์โยมเจริญพรลา เป็นเรื่องเลยสิเอาคำพระไปใช้เจริญ